สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง adisorn sakonnakhon ช่องนกกี้คาวาอินะครับ ตอนนี้ ป้าแตนก็เปลี่ยนชุดนะครับ ชุดสีดำออกมาแล้วนะครับ ลุงพลออกมาแล้วนะครับ มีป้าแตน ครับ ใช้มอเตอร์ไซค์ไปนะฮะ ป้าแตนกำลังขึ้นซ้อนท้ายนะครับ เดี๋ยวลุงไปนะครับนี่นะฮะ ลุงก็ใช้รถมอเตอร์ไซค์ไปนะครับ ก็มีลุงจิมมี่นะครับขี่รถตามหลังไปนะครับ ก็ระยะทางนะครับห่างจาก บ้านลุงไป บ้านผู้ใหญ่ก็ประมาณ ประมาณสี่ร้อยเมตรนะฮะประมาณโดยประมาณสี่ร้อยเมตรนะฮะ ระยะทางประมาณสี่ร้อยเมตร
ไปอยู่ครับ
นี่นะครับบรรยากาศ
ดูคลิปก่อน
บรรยากาศหน้าบ้านนะครับ
ทำไมมันร้อนจังเนี่ย เอ้าน้ำหกซ้ำ
แดดก็จะร้อนอบอ้าวอบอ้าวนะฮะ กัปตันเอามือถือมาวางไว้เหรอ
ครับผม
อ๋อ
ทิ้งไปทั่วเลยครับ
<laughs> นี่แหละครับช่องใหญ่นะฮะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโกโก้ไลฟ์ด้วยนะครับ สนใจผลิตภัณฑ์ชามารีพีท โรตีแซดบีอาร์ในนามโกโก้ไลฟ์ได้นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
ป้ามีไอ้รู้เรื่องเงื่อนเวลาไหม อยู่นี่เขาเอ่อเช้าหรือบ่าย
อันพอโต๊ะทองบอก
อืม
ป้าแตนว่าว่าง ว่างเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนี่ก็ไปแล้วจะว่าครับ
อ๋อแสดงว่าเคลื่อนเร็ว เพราะว่าถ้าบอกว่าเที่ยงนี่เพราะว่าถ้าแถวบ้านพี่นี่
ครับผม
บ่ายโมง
ครับ
บ่ายโมงเขาถึงเคลื่อนไงแต่อันนี้เรา
ครับผม
ก็เลยต้องถามดูนะ
อืม
ทำไมมันร้อนจัง
ร้อนจริงๆครับเดี๋ยว เอากัปตันยัดถังน้ำแข็งเลยนะตอน
ร้อนมาก ผมเป็นคนขี้ร้อนด้วย
<laughs> ร้อนมากนะครับ มีหน้ากัปตันถึงชอบขึ้นไปอยู่บนรถนะฮะเป็นคนขี้ร้อน เพราะว่ารถ สตาร์ทแอร์เย็นฉ่ำนะฮะ
ลุงพลเช็ดกระจกรอป้าแตน เอ้าเพิ่งเขียนสตาร์ทเหรอ
กลายเป็นสตาร์ทเนาะ
ลุงพลเช็ดกระจกรอ ป้าแตน
นะฮะ ก็เดี๋ยวดูหน้า Google Live ไปก่อนนะฮะตอนนี้นะฮะสี่นาทีนะ
เอาบัก
<laughs> เก็บเก็บเล็กผสมน้อยไว้นะฮะให้ครบนะฮะ ก็จะมี ทีมงานยูทูบเบอร์นะครับก็จะติดตามไปนะครับที่บ้านงานนะครับ ก็มีหลายๆท่านนะครับก็ตามงานไปแล้วนะฮะตั้งแต่เมื่อวานนะฮะหลายๆคนที่ไปมอบพัดลมนะฮะ กับลุงนะครับ adisorn ก็ไปแล้วเมื่อเช้านะครับก็ ไปเคาเคารพศพนะฮะ ของผู้วายชนเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไป หาแม่ผู้แม่ผู้ใหญ่นะครับแล้วก็พ่อผู้ใหญ่เรียบร้อยนะครับก็เจอตาชาญนะครับเมื่อเช้าเนาะเจอยายสมรนะฮะ เจอพี่นัทนะฮะเจอพี่นัท ก็แล้วก็เจอแม่พีนะครับแม่พีนะฮะอยู่ที่งานเนาะ ก็ช่วงเช้านะฮะ แล้วก็ บรรยากาศก็ นะครับก็ชาวบ้านนะครับก็มาช่วยงานดีนะครับก็มีเผามะพร้าวแล้วก็ทำ ทำซุ้มนะครับเนาะต้องใช้ในพิธีนะครับ ก็ขบวนแห่ก็น่าจะเริ่มประมาณเที่ยงครึ่งหรือที่ประมาณเที่ยงนะฮะเนาะอยู่ที่นี่นะฮะ ตอนนี้ลุงมนก็ขยับลอตเตอรี่ไปอยู่นู่นแล้วนะฮะ นะฮะนู่นนะฮะ ก็ บรรยากาศหน้าบ้านนะครับ อ้าว ใครมานะพี่กิเหรอ โอ้ เหมือนวัยรุ่นเลยนะ <laughs> ใส่แว่นตานะ ตอนแรกนึกว่าก้าวเหมือนก้าวเลยนะ มาด้วยกันนี่ใช่เลยเนี่ย รถคันนี้น้อยเหมือนกันนะฮะ
ใช่เรากัปตันทำไมของเราเร็วอยู่ อ๋อ ถ้าเดินไปตรงนู้นแล้วกลับมาเนี่ยมันจะช้า มันจะสลับไปตัวไม่มี ห้าจี นะ
ถูก มันจะจำตัวนั้นไว้
ต้องไปเปลี่ยนตัว ห้าจี
ใช่ กลับมาปุ๊บต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนแล้ว ยังไงก็ไม่เดิน เซ็ง
ปกติช่วงช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเน็ตตัวนี้จะอืดหน่อยนึง ตอนเช้าเน็ตจากฝั่งนี้ไปถึงฝั่งนู้นได้ข้ามถนน ช่วงบ่ายไม่ถึง
เหมือน มีครั้งนึงอ่ะ
เออ
เน็ตตัวนี้แต่ว่าตัวที่บ่มี ห้าจี อ่ะผมไปถึงบ้านยายอุ่น
อืม
มันยังเล่นได้นะ
อืม อืม
อืมบางช่วง ตกใจอยู่มันเน็ตมันแรงแต่
โอ้ยถ้าผมเป็นเจ้าของเครื่องผมจะออกมาตั้งข้างนอก
ผมไม่ใช่ผมเครื่องส่งสัญญาณขึ้นไปเลย ซื้อตัวนั้นมาตัวหนึ่ง
<laughs> ใส่ เออ
กระจายลงมาเนี่ยมันจะแรง
ใช่ใช่ นี่นะครับ สาวหมอลำไปจังโมงครับ
เที่ยง
ไปเที่ยงนะฮะ
เที่ยงเดี๋ยวเดี๋ยวเที่ยงต้นว่าจะไปเตรียมสถานที่ตรงนั้น
อืม
เอาบอค่ะต้นว่าจะไปล่ำนาไฟ
อืมลามหนาไฟ
ค่ะค่ะต้นว่าล่ำเป็นก่อนล่ำนาไฟ
ลำล่า ลุงมวลบอกว่าลำล่า
ลำลาลำลาแล้วเนี่ย
แม่น
บอเตยค่ะ มันบ่มีเตยต้องล่ำลองค่ะ ลักษณะนี้มันเตยก็ได้มันเป็นงานเป็นงานดัง
อ๋อ มันเป็นงานขาวดำอืมนะครับ อ่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับอ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ